Redmi Note สิบสอง Pro Plus อาจจะเปิดตัวรุ่นขายทั่วโลกเร็วๆนี้มาพร้อมกับกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซล และชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ และมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนธันวาคมนี้ และจะเริ่มขายช่วงมกราคมปีหน้าครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อาจจะมีการวางจำหน่ายนอกประเทศจีนในเร็วๆนี้นั่นคือตัว Redmi Note สิบสอง Pro Plus ห้า จี และล่าสุดเนี่ยก็ได้มีข้อมูลเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Redmi Note สิบสอง Pro Plus ห้า จี ตามรายงานระบุว่าจะมีการเปิดตัวเครื่องแบบ global นะให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ด้วย โดยจะมีชื่อพัฒนาร่วมกันก็คือ Ruby หลังจากได้มีการปรากฏบนฐานข้อมูลต่างๆนะครับ อย่างเช่น เอฟ ซี ซี หรือ ไอ เอ็ม อี ไอ นะครับ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่ค่อนข้างท้าทายนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวจริงเนาะ ตัว Redmi Note สิบสอง Pro Plus รุ่นนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้า จี Global จะยังมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วย MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พร้อมกับการถ่ายภาพกล้องเนี่ยชัดมากถึง สองร้อย ล้านพิกเซลเลย โดยเซนเซอร์เป็นของ Samsung เอช เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ที่มีระบบกันสั่นไหว โอ ไอ เอส ส่วนจะเปิดตัวเมื่อไหร่ อันนี้ต้องมารอเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวางขายในไทยด้วยหรือเปล่าด้วยเนี่ย โดยปกติแล้วนะครับ Samsung มักจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงตระกูล S Series ช่วงต้นปีนะครับ แต่ดูเหมือนว่าในปีนี้เนี่ย Galaxy S Series จะเปิดตัวเร็วกว่าเดิมนะ ข้อมูลดังกล่าวนะครับมาจากสื่อในต่างประเทศที่มีการค้นพบว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series นั้นได้ปรากฏอยู่บนฐานข้อมูลของประเทศอินเดีย ผ่านองค์กรต่างๆอย่าง บี ไอ เอส นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่า Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series หรืองาน Unpack เนี่ยที่จัดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้ ซึ่งก็สอดคล้องต่อข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับในภาพโปสเตอร์ เอส ยี่สิบสาม Series ที่ระบุว่า Galaxy เอส ยี่สิบสาม จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม และวางจำหน่ายในช่วงเดือนมกราคมวันที่ หก นะครับ ตามลำดับ สำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series นั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นครับ ได้แก่ Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสาม Plus เอส ยี่สิบสาม Ultra โดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการใช้งานหน้าจอแสดงผล Dynamic AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง Exynos สองสามศูนย์ศูนย์ ตามกลุ่มประเทศที่วางจำหน่าย รวมถึงกล้องถ่ายภาพ สองร้อย ล้านพิกเซล Ultra นะครับ ในรุ่น Ultra แต่อะไรก็ดีนะ ข้อมูลข้างต้นยังไม่มีการยืนยัน เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตกันนะ มีใครรอบ้างรุ่นนี้ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย